เร็วแรงทะลุนรกครับกับ TOYOTA FORTUNER 2.8V SIGMA4 Top สุดปี 2015 โฉมหน้า All New Minor Change ครับ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ครับ กับตัวท็อปสุดครับผม คันนี้ได้เป็นสีดำที่สำคัญเป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับผมนะ สีดำสวยๆ บอดี้เดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดครับ ไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 เส้นครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยพร้อมคิ้วโครเมียม ตกแต่งมาให้อย่างสวยเลยครับผมคันนี้ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆเลยครับ แม็กขอบ 18 เดิมโรงงานดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเป็นแม็ก 6 รูปัดหน้าเงาสวยๆ รัดด้วยยาง Bridgestone ปี 2023 สัปดาห์ที่ 32 ครับ ยางใหม่เลยนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ครับ มือเปิดโครเมียมแบบ Smart Entry คู่หน้า ภายในคุมโทนสีดำครับ ตัดกับเบาะหนังสีส้มนะโครงสร้างเสาบีก่อนเลยครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดครับ TOYOTA FORTUNER 2.8V SIGMA 4 คันนี้ครับ ด้านท้ายสวยๆ ไฟท้าย Full LED ครับ 2.8 ตัว V Sigma 4 ท็อปสุดครับ มีคิ้วกันรอยมาให้เรียบร้อย กล้องหลังติดกับตัวรถก็มีมาให้เรียบร้อยครับ ที่ปัดน้ำฝนไล่ฝ้า พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศแบบครีบฉลามครับ ฝากระโปรงท้ายของรุ่นนี้เป็นไฟฟ้าครับผม เปิดปิดแบบนี้เลยครับ ใช้งานง่ายสบายๆครับ ด้านหลังกว้างๆครับ เบาะแถวที่ 3 เนี่ยสามารถเก็บพับเก็บด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่ 7 ที่นั่งครับ โครงสร้างหลักๆครับรางน้ำรอยซีลเม็ดอาร์ตน็อตฝาท้ายทั้งสองฝั่งไม่มีแกะครับ ใครที่สนใจเนี่ยทักมาได้เลยมาดูภายในกันครับผม ขึ้นลงง่ายนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวท็อปสุดระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ คอนโซลด้านหน้าสีดำครับ ช่องเก็บของเนี่ยจะมี 2 ช่องนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องเก็บความเย็นได้นะครับผมนะ จอเดิมโรงงานแบบทัชสกรีนครับสำหรับคันนี้ครับ มีระบบนำทาง Navigator เชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay ครับ แอร์ได้เป็นออโต้นะครับ คันนี้มีแอร์2ตู้นะครับ ตู้หน้าและก็ตู้หลังแยกกันเลยนะครับ เกียร์ 4 wheel ครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่ใช้มือหมุนนะมี High 2 นะครับ High 4 นะครับผมนะ มี L4 นะครับผมนะ กันลื่นถลายช่องชาร์จไฟ USB มีให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับ โหมดการขับขี่มีมาให้ครับ Eco Mode Power Mode พวงมาลัยหนัง multifunction Cruise Control Paddle Shift มีมาให้ครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 167,199 โลไมล์แท้ครับผม กระจกออโต้ทุกบานครับ เบาะหนังนะฮะสีส้มนะครับ ทรงสปอร์ตสวยๆครับ ตัวใหญ่ๆ รองรับสรีระได้ดีเบาะนิ่มๆเลยครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผม ใครที่สนใจทักมาได้เลยครับ FORTUNER 2.8V SIGMA 4 ปี 2015 ครับ กับราคาแค่ 499,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000ครับ คันนี้โหอย่างคุ้ม เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันห้องผู้โดยสารครับก็ขึ้นลงง่ายนะ เพราะว่ามีบันไดทางขึ้นได้ครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับแอร์ตู้แอร์รถคันนี้นะครับจะมี 2 ตู้นะครับ ตู้หน้ากับตู้หลังนะครับ ตู้หลังเนี่ยก็แอร์เย็นฉ่ำเหมือนกันเลยฮะ ปรับอุณหภูมิเองได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะ ที่แขวนของมาให้ครับ ช่องชาร์จไฟด้านหลังนะ2ช่องใหญ่ ๆ เลยนะตัวนี้เนี่ยเป็นปลั๊กไฟเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะครับ สภาพสวยสมบูรณ์มีที่พักแขนมีที่วางแก้วมาให้ครับนะเป็นเบาะ7ที่นั่งขึ้นลงง่ายนะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ ตัวรถพร้อมใช้งานภายในสะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์กันเลยครับผม เครื่องยนต์ดีเซลครับ 2,800 ซีซีนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไรนะครับ แต่บอกเลยว่าแรงมากๆครับผมคันนี้ ห้องเครื่องแห้งๆ สะอาดสะอ้าน ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมครับ ภายในสวยๆ แบบนี้ ระบบเบรกเป็น ABS ครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆ เพจเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชำรุดครับ สติกเกอร์มอกชัดเจน ส่วนโครงสร้างหัวน็อตเดิมทั้งหมดครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับ ซีลเซิร์นเม็ดอาร์ตชัดเจนครับ บอดี้สวยๆ คานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาครับ เรา warranty ให้ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าซื้อเงินสดไม่มี VAT ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรถบ้านเลยนะครับผมสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานคันนี้กับ TOYOTA FORTUNER 2.8V Sigma 4 ปี 2015 ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้ด้านล่างครับ วันนี้ผมไอ THORAUTO ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ